สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว ไอเนี้ยที่อุปกรณ์แปลงร่างของอุลตร้าแมนนะครับ เป็นรุ่น Candy Toy นะ ของไอตัวเนี้ยถ้าใครนึกภาพไม่ออกผมไม่ดู ของไอตัวเนี้ยครับ นะดู นี่นะของไอตัวนี้นะ ก็ถ้าจะเล่นก็เปิดสวิตช์ครับ เลื่อนครับเลื่อนมาเนี่ย ไม่มีเสียงใดๆครับ นี่เป็นการรีวิวสั้นๆนะ ลูกเล่นมันไม่มีอะไรมากหรอกครับแค่กดปุ่มตรงนี้ ไมค์มันจะอยู่ตรงนี้ฟัง ก็ใส่ถ่าน AA 2 ก้อนนะครับ ตัวนี้ผมได้มา584 บาทนะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับใครที่ชอบ วิดีโอเนี่ยก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ